ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะ ค่ำแล้ว ใครเอามอเตอร์ไซค์พอลลี่ไป ต้องเป็นช่างตั้มแน่นอน นู่นช่างตั้มอยู่นู่นนะ พาลูก พา ลูกสาวกับ อัน หลานชาย ออกมาเดินเล่น คลายเครียด
เอาขอบคุณมากมากเป็นซื้อซอยก็ได้ คุณป้าเอาเอาเอาซื้อซอยโชคๆกันมาเด้อ มาเรียกเอาเลยแม่ค้า ไปได้อย่าง
เด็กเลี้ยงควาย มีเด็กเลี้ยงควาย ควายจุด จะสูงเท่าคน
อิ่มจน อิ่มย่อยดาก
<laughs> อีบัวทอง เมื่อ พาลูกเมื่อแม่
ย่อยดากดู
<laughs> อิ่มโพดอิ่มจนโอ้ยอุลูดอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เฮ็ดอุลูดอยู่ โอ้กินอิ่มคัก นะพายางออกกำลังกายจ้า ลูกก็สิซ้ำแม่แล้ว อืม ลูกสิซ้ำแม่แล้ว แล้วก็อยากข่อยให้ข่อยย่างมาเอามอเตอร์ไซค์พี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดทิมไว้ แล้วมันก็จูงควายเมื่อ ก็ให้ข่อยย่างมาเอาแหละบาดตะนี่ สั่งตั้มโอ้ย แทนที่มันสิให้ข่อยมาส่ง มันก็บ่เว้า โอ้ยกว่าสิฮอด หาตะเวียกให้ได้เดี๋ยวนี้ โอ้อันนี้เป็นที่นาของคุณอานะคะ น้องชายของโพะนะ นี่ก็เป็น ของญาติกันทั้งนั้นนะคะ ข่อยย่างมานี่ข่อยย่างมาเอา เอาเอารถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันขับมา ขับมาแล้วก็มาทิ้งไว้แล้วก็บอกให้เราเดินมาเอา ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้อง เหงื่อจะแตก ปานปานออกกำลังกาย หาแต่เวียกให้ เข้าคอกหรือยัง เฮ้อ ค่ำแล้วนะคะ หญ้าแถวนี้ก็เยอะอยู่นะ โอ้ มาหอนนี่พอดี โอ้ดูหลูดอยู่ อุลูดอยู่ อ่ะตั้งท่าหน่อยสิโชว์ตัวหน่อย อ่ะโชว์ตัวหน่อยอันนี้น้องบัวทองนะคะคุณแม่บัวทองแม่บัวทองท้องอยู่นะนี่ ท้องได้กี่เดือนแล้ว หกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ลูกอีเจ้าอีอะไรนะอีสายลม สายลมก็จะสูงเท่าแม่แล้วไปแล้วไปแล้ว ในท้องในท้องนะพันอะไร ก้าวเจริญ รออีก รออีก เฮ้ยควายมันท้องกี่กี่เดือนวะ <laughs> รออีกห้าเดือน <laughs> รออีกห้าเดือน ปาดยุง ขี่มันทางเลย กินจนท้องสิแตก บ่ไม่เห็นซี่โครงเลยนะคะพี่น้องเหลื่อมมากๆบุเนี่ย กินอิ่มคักหลายเลี้ยงดีคักหลาย ให้ไปกินหญ้าแล้วยังต้องมากินหัวอาหารอีกนะพี่น้องหัวอาหารแล้วก็ลำอีกนะช่างตั้มเลี้ยงน่ะ นี่มาตอนแรกเห็นแต่ซี่โครงนะคะ จอยคือยั่งนี่ทั้งแม่ทั้งลูก มานั่นน่ะ อืม ตอนนี้นี่บ่มีห้องมองมองอันลุบมองบุบเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่เลื่อมมากๆพุ่นน่ะนอนแล้วพุ เฮ็ดอุดรูดอยู่พุ่น โอ้ยุง
เกี่ยวหญ้าคามาที่แถวน้องหลวง
เกี่ยวมาไผ่บ่ <laughs> เกี่ยวมาไผ่บ่ เอาอันน่ะ
เอาไม้มัน
จะเอาไว้อันนั้นน่ะ กล้วยนะเอามาอีกไหม ฮะ มันบ่กิน กินหญ้ามาแล้วบ่พอพี่น้องเอ้ยเทิงหัวอาหารเทิงห้ำเด้นี่ นี่นะคะ เอารำให้กินอีก ต้องผสมน้ำสิ
ไม่มันจะเสียนะผสมน้ำมันบูด
หรอ ให้มันเลียกินอย่างนี้เหรอ ข่อยบ่ได้มาหัวซ่านำจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง เพิ่น ก็เลี้ยงของเพิ่นเองค่ะ ช่างตั้ม ส่วนเอ่ออยู่ภูพานก็จะมีเอ่อ ลุงดำพี่นรินทร์แล้วก็ พี่ทัศน์นะคะ ดูแลนะคะที่นู่น เห็ดอุดหลูดอยู่เต็ม เต็มหมดเลยพี่นะ
เด็กคนอิ่มขี่ย่อยด่าซื้อหญ้าหลาย
เห็นหญ้าหลายก็กินแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นอนละบัดนี้ คุณนะคุณนะ